ครับ ที่ดินแบ่งล็อกครับ ตอนนี้กำลังลงดินแล้วครับผม ตอนนี้กำลังลงดินแล้ว แบ่งล็อกนะครับ ถูกๆนะครับ ตอนนี้ลงดินแล้วถมขึ้นให้สูงนะครับ ตรงนี้ทั้งหมด 3 ไร่นะครับ แต่เราก็จะแบ่งล็อกนะครับ ล็อกละโดยเฉลี่ยนะครับ ประมาณ 100 ตารางนะครับ งานเหมาะกับการทำบ้านหนึ่งหลังนะครับ ติดกันเลยครับกับหมู่บ้านนรินทร์นะครับ ใกล้ๆเลย คนละฟากถนนนะครับ ก็จะยาวไปตรงนู้นนะครับ ซึ่งก็มีหลายราคาเร็วๆนี้นะครับ เร็วๆนี้แน่นอนครับ ถมอยู่ครับตอนนี้ รับรองครับ สร้างบ้านเป็นที่อยู่อาศัยได้ไม่ไกลเมืองนะครับ ขับรถไปเมือง 4-5 นาทีนะครับ ด้านหลังมหาลัยราชภัฏสกลนครใกล้ๆนะครับ ตรงนี้บ้านมะขามป้อมครับผม ไปเลย เป็นเมืองละ